จะใส่เป็นตัวนี้นะคะ ที่มันยาวไป
อ่ะ นี่อันนี้ยี่สิบนิ้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแกนยี่สิบยาวยี่สิบนิ้ว ประกันแปะไปให้ที่โช้คแล้ว ถ้ามีน้ำมันออกขับเข้ามานะคะหนูเปลี่ยนให้ใหม่
ได้ นี่ก็
ธิดาเซอร์วิสสวัสดีค่ะ ชอบฉายานี้จังเลย มีมีคนมาเม้นตั้งให้ ก็สำหรับคันนี้นะคะ เป็นไทรทันตัวเตี้ย ลูกค้ามาเปลี่ยนโช้ค พี ที แกน ยี่สิบ เมื่อสักครู่ก็คุยรายละเอียดกับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาโช้คให้ลูกค้าดึง แล้วก็ ให้ลองดึงกดดู แล้วก็ให้ดูประกัน ของทางร้านนะคะ ว่าประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีนี้เป็นโช้ค พี ที แกน ยี่สิบ ระบบน้ำมันล้วนค่ะ อันนี้วันนี้จะสบายหน่อยเพราะว่าไม่ต้องเข้าไปมุดเปลี่ยนเองวันนี้ มี ช่างเข้าไปมุดให้แล้วก็ทำหน้าที่ก็เดินไปเดินมาหยิบของให้เขาไปเรื่อยเปื่อยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วพอใส่แล้วท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เขากดให้ดูให้ช่างกดให้ดูว่าจังหวะโช้คมันจะนุ่มหรือแข็งหรือหนึบหรือยังไงประมาณไหนคือกดเดี๋ยวจะให้เขากดให้ดูค่ะว่าถ้าใส่ไปแล้วโช้คนี่อ่ะดูนะโช้คมันจะอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ นี่เขาก็กดให้ได้คร่าวๆเนาะ ลองดูค่ะเผื่อใครสนใจ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าตอบได้แต่จะตอบค่ะโช้คที่ร้านมีแต่รถกระบะนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
รถเก๋งไม่มีเลยต้องขอโทษที่ถามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ